4 เหตุผลที่ใช้ครีมรักษาฝ้าแล้วไม่หาย สาเหตุแรกก็คือ ผิวแห้งผิวขาดน้ำนะคะทำให้การรักษาฝ้าของเราค่ะ รักษาหายยาก รักษาแบบไม่ค่อยเห็นผลนะคะ เพราะว่ายิ่งเซรามายน้อยฝ้าก็ยิ่งเกิด โอกาสเกิดได้แล้วก็รักษายากนะคะ อันที่2ที่ทำให้ฝ้าของเราไม่หาย หรือหายช้าคือผิวติดสารทุกคนนะคะพอเป็นฝ้าปุ๊บมันก็จะมีอะไรคะรีบไปหาหมอรีบไปรักษา ซึ่งการหาหมอหรือรักษาบางครั้งค่ะ ผลิตภัณฑ์ที่เรารักษาฝ้าเขาอาจจะมีเพื่อที่อยากเห็นผลเร็วเขาอาจจะมีสารไฮโดรควิโนนหรือสารสเตียรอยด์เข้าไปผสม พอเราร่างกายเราใช้ปุ๊บร่างกายเราก็จะแบบมีอาการดื้อต่อสารที่จะเป็นคนจ่ายส่วนผสมตัวนี้ให้เรา และการใช้ปุ๊บค่ะใช้ไประยะหนึ่งผิวเราก็จะดื้อและมันก็เลยทำให้พอเราหยุดใช้ ผิวเราก็จะไวต่อปฏิกิริยา แล้วฝ้าเราคือพอหยุดใช้ปุ๊บที่มันหายเร็วค่ะ มันก็จะกลับมาอีก หน้าก็จะดำฝ้าก็จะเข้มขึ้น และถ้าเราใช้ไปนานๆๆติดต่อกันนะคะ 6 เดือนค่ะ ผิวของเราก็จะติดสาร ทีนี้การรักษาก็จะยาก ฝ้าก็จะกลายเป็นฝ้าถาวร และพอเราหยุดใช้ปุ๊บ หน้าเราก็จะดำ ฝ้าเราก็จะยิ่งเข้มขึ้น ข้อที่3คืออะไรคะ ผิวช็อกขาดสารอาหาร พออายุมาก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 ขึ้น ความอ่อนล้าของเซลล์ผิวเราก็มีเยอะ แล้วการที่จะผลิตสารอาหารทั้งหลายแหล่ทั้งอะไรนะเซรามายแล้วก็ไม่ได้ผลิตใช่ไหมคะไฮยาลูรอนแล้วก็ไม่ได้ผลิตซึ่งในเซลล์ของเรานะคะอิลาสตินก็ไม่ผลิต มันก็เลยเป็นที่มาของการที่เกิดฝ้าปัญหาทั้งฝ้าทั้งจะรอยจุดด่างดำริ้วรอยทั้งหลายแหล่เพราะว่าผิวของเราค่ะอ่อนล้าและขาดสารอาหารและสิ่งสำคัญก็คือเราจะต้องเติมสารอาหารให้กับผิวของเราชั้นเซลล์ผิวถึงชั้นใน DNA ของผิวเราเลยค่ะเหตุผลสุดท้ายสิ่งสำคัญที่สุดเราจะต้องป้องกันโดยการใช้ครีมกันแดดทุกๆเช้าให้เป็นนิสัยและก็การใช้ครีมกันแดดนะคะต้องจำไว้เลยค่ะเราจะต้องใช้2ข้อนิ้วมือแล้วก็ทาหน้าและควรจะเป็น SPF 30-50 PA บวกบวกบวกนะคะที่จะเพียงพอกับแสงแดดในบ้านเรานะคะแล้วก็อีกอันนึงก็คือจะต้องใช้บ่อยๆถี่ค่ะไม่ใช่ว่าใช้ครั้งเดียวแล้วจบแล้วก็จะใช้ทุกๆ2ชั่วโมงถ้าเกิดว่าเราไม่สะดวกที่จะไปทาครีมกันแดดก็ใช้วิตามินกินกันแดดนะคะเป็นอาหารเสริมค่ะกินเพื่อปกป้องผิวของเราให้มีความแข็งแรงถ้าจะให้ดีก็กินแล้วก็ทาด้วยมันก็จะช่วยทั้ง2อย่างนะคะครูอ๋อยก็อยากให้ทุกคนค่ะสวยใสไร้ฝ้าเพราะการที่เราหน้าใสไม่มีฝ้าค่ะมันก็สร้างความมั่นใจให้กับผู้หญิงนะคะความมั่นใจค่ะเป็นบ่อเกิดของโอกาสทุกๆอย่างให้กับผู้หญิงนะคะสวัสดีค่ะ